ต้นสวยงามแล้วนะคะ เป็นอะไรที่โตไวนะคะ อาจจะมดนะคะ มดมาเอาของแกไปกินนะคะ แล้วก็ไม่ขึ้นเนาะ ก็เลยว่าเอามานี่เดี๋ยวจะหว่านให้นะคะ มันจะเป็นใบยะนางนะคะ ใบยะนางก็สามารถ เก็บไปทำแกงได้แล้วนะคะ เป็น ต้นหอมเลย ต้นหอมอิสรเอลนะคะ จะเรียกหอมเลยก็ได้เนาะ ก็ขยายพันธุ์แบบหอมเลยนะคะ เจ็ดสิบเซนได้นะคะ ตอนนี้สูงมาก งามมากด้วย มะละกอตอนนี้ก็เห็นผลแล้ว หนึ่ง สอง สามนะคะ สามต้นที่เห็นผลแล้ว สี่ต้น ฤดูแล้งเนาะ ก็จะต้นไม่ใหญ่ไม่สวยเท่า ฤดูฝน อ๋อ ฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวจะปลูกอะไรก็งามไวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมอิสราเอลเหมือนกันนะคะ หอมเลยหัวสีขาว อันนี้จะไม่มีดอกนะคะ ปลูกใส่กระถางไว้ดูงามๆได้เลยนะคะ เก็บกินได้ทุกวันนะคะ ยิ่งเก็บใบนะคะ ก็เพราะว่า ได้รับน้ำ ได้รับปุ๋ยที่ดี หญ้าก็ปกคลุม ต้นหอมก็สูงแข่งกับหญ้านะคะ แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูพามาชมต้นแมงลักนะคะ ต้นแมงลักที่ปลูกยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเนาะ ปลูกประมาณวันที่ยี่สิบห้านะคะ อืม ก็ต้นสวยงามแล้วนะคะ เป็นอะไรที่โตไวนะคะ อาจจะเป็นเพราะมีสารอาหารในดินด้วยนะคะ ก็มีร่องรอยของ คุณพ่อมาเก็บไปนะคะ เมื่อวานเนาะ เหลือไว้แค่ตอเนาะ บางต้นนะคะ ก็ พี่สาวนะคะ อยากได้เนาะ ก็เลยแกบอกว่าแกปลูกบริเวณ พื้นที่ของแกแล้วมันไม่ขึ้นสักทีนะคะ ไม่มีต้นขึ้นนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะ มดนะคะ มดมาเอาของแกไปกินนะคะ แล้วก็ไม่ขึ้นเนาะ ก็เลยว่าเอามานี่เดี๋ยวจะหว่านให้นะคะ แม่หมูก็เลยทำการ หว่านเมล็ดนะคะ ก็ไม่นานเลย โตเร็วมากนะคะ ส่วนนี้จะเป็นใบยะนางนะคะ ใบยะนางก็สามารถ เก็บไปทำแกงได้แล้วนะคะ แกงหน่อไม้ แกงอะไรต่างๆได้แล้วเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะ แตกยอดออกมาเยอะแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ได้ให้ปุ๋ยขี้ไก่ด้วยนะคะ ก็เลย ดูท่าจะมียอดให้เราเก็บแล้วมีใบนะคะ ไม่ใช่เก็บยอดเนาะ เก็บใบนะคะ ก็จะมีหญ้ารกๆหน่อยนะคะ วันนี้จะพามา ชมสวนนะคะ นี่พระเอกของเราเป็น ต้นหอมเลย ต้นหอมอิสราเอลนะคะ จะเรียกหอมเลยก็ได้เนาะ ก็ขยายพันธุ์แบบหอมเลยนะคะ ดึงออกมาจาก ผ้า สีเขียวหน่อย ไป เบียดผ้าสีเขียวอยู่นะคะ อันนี้จะนำมาปลูกใส่กระถางสองกระถางนะคะ ต้นใหญ่มาก อันนี้คือขาดการดูแลนะคะ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะคะ ต้นหอมสายพันธุ์ยักษ์นะคะ ใหญ่เนาะ ก็อาจจะความโตก็อาจจะไม่เท่าต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ แต่สวยมากๆเลยนะคะ โตสวยงาม อันนี้ถ้าจะ เจ็ดสิบเซนได้เนาะ ถ้ารวมรากก็อาจจะเกือบเกือบแปดสิบเซนได้นะคะ ความสูงเนาะ อันนี้จะประมาณอยู่ที่ เจ็ดสิบเซนนะคะ รวมรากนะคะ รวม อ๋อ ไม่รวม ไม่รวมรากนะคะ รวมต้นเนาะ ลำต้นนะ รวมถึงหัวข้างล่างนะคะ หมายถึงรวมถึงหัวข้างล่างจะประมาณ เจ็ดสิบเซนได้นะคะ ตอนนี้สูงมาก งามมากด้วย ก็ไม่ได้มาดูแลน้องนานแล้วนะคะ ก็มีแค่ นึกได้เมื่อไหร่ก็ให้น้ำเนาะ บางครั้งแม่หมูก็ลืมนะคะ ขาดการดูแลเหมือนจะเน่านะคะ ตรงนี้ ชุ่มเกินไปหรือเปล่า นี่ แต่ก็ยังสวยๆอยู่นะคะ โอ้ย ถ่ายยังไงเนาะ กระตุกกระตัก ถ่ายระยะไกลให้ดูนะคะ อันนี้คือนำมาปลูกใส่กระถางสองกระถางนะคะ รู้สึกว่างามมากนะคะ พาบรรพาชมบรรยากาศรอบๆเถียงนาน้อยของแม่หมูนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ มะละกอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเถียงนาน้อยที่เอาไว้ให้ตัวเล็กอยู่นะคะ อ่า แล้วก็จะเป็นแท้งน้ำนะคะ อันนี้จะทำค้าง อ่า ฟัก ฟักนะคะ ฟักที่แกงใส่ไก่เนาะ ฟัก ฟักลูกกลมเหมือนฟักทองนะคะ แต่จะเรียกว่าฟักเนาะ ฟักลูกกลมนะคะ ไม่ใช่ฟักแฟงยาวๆนะคะ ก็มะละกอตอนนี้ก็เห็นผลแล้ว หนึ่ง สอง สามนะคะ สามต้นที่เห็นผลแล้ว สี่ต้นนะคะ ก็ยังมี สามต้นที่ยังไม่เห็นผลนะคะ อายุของมะละกอของแม่หมูสี่เดือนนะคะ เห็น เห็นไหมคะ ผลของเขา <laughs> เล็กๆนะคะ บางต้นก็ผลกลมๆสั้นๆนะคะ บางต้นก็ผลยาวๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนรกๆนะคะ ทำไมไม่ค่อยได้มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะคะ ส่วนต้นหอมแบ่งนะคะ หอมเลยเราก็ยังพอมีนะคะ ก็ฤดูแล้งเนาะ ก็จะต้นไม่ใหญ่ไม่สวยเท่าฤดูฝน อ๋อ ฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวจะปลูกอะไรก็งามไวนะคะ แต่ฤดูแล้งก็ต้น ต้นก็ค่อนข้างจะยังเล็กอยู่นะคะ ต้นเล็กๆราคาได้เยอะแล้วก็ปลูกงามไวนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นต้นผักชีนะคะ เมื่อวานก็ได้ เก็บไปกำขายแล้วนะคะกำละสิบบาทเนาะเขา โตไวนะคะ ก็เลยช่วงสงกรานต์มาแล้วแล้วเขาโตไวไม่มีเวลาเก็บนะคะ ก็ปล่อยให้เขาโต เดี๋ยววันนี้ก็อาจจะ นำไปขายอีกนะคะ มัดรวมกับต้นหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมอิสราเอลเหมือนกันนะคะ คือเป็นต้นที่ปลูกใหม่แล้วก็ เพิ่งเอาหญ้าออกให้เขานะคะ <laughs> ก็เลยยังไม่งามเนาะ แปลงนั้นก็เช่นกันนะคะ แปลงแปลงไม้นั่น ส่วนตัวนี้จะเป็นต้นหอมหัวสีขาวนะคะ เป็นหอมเลยหัวสีขาวเนาะ สำหรับพ่อแม่ท่านไหนที่สนใจนะคะ มี ต้นหอมเลยหัวสีขาว อันนี้จะไม่มีดอกนะคะ ปลูกใส่กระถางไว้ดูงามๆได้เลยนะคะ เก็บกินได้ทุกวันนะคะ ยิ่งเก็บยิ่งงามเนาะ ถ้าไม่เก็บก็ใบเหลืองนะคะ เก็บกินบ่อยๆจะได้งามๆ อันนี้จะเป็นกล้วยเล็บมือนางนะคะ ที่แม่หมู นำมาปลูกไว้ข้างในสวนเนาะ ปลูกไว้ข้างนอกไม่เหลือไก่กินนะคะ ก็เลยต้อง ย้ายมาไว้ข้างในเนาะ เกือบไม่รอดนะคะ ค่ะทำไมไม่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 พามาดูสักที สวนก็รกแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นต้นหอมอิสราเอลนะคะ แม่หมูทำการ ตัดใบนะคะ ก็เพราะว่า ได้รับน้ำได้รับปุ๋ยที่ดี หญ้าก็ปกคลุม ต้นหอมก็สูงแข่งกับหญ้านะคะ ก็จะเกิดปัญหาเรื่องอ่า มันมันมีใบเยอะแล้วก็มีหญ้ามาคลุมนะคะ มันก็จะ ค่อนข้างที่จะชื้นเกินไปนะคะ เขาก็ต้องการ การระบายน้ำที่แบบต้องการแสงต้องการอะไรอย่างนี้เนาะ หญ้าตรงนี้จะสุดยอดมากๆนะคะ สูงท่วมต้นหอมนะคะ เวลาเปิดน้ำน้ำก็ มาไม่ถึงต้นหอมของเรานะคะ ก็เลยต้องทำการ เกี่ยวหญ้านะคะ ถม เกี่ยวใบถมต้นเขานะคะ แล้วก็ตัดใบต้นหอมเลยด้วยนะคะ เพราะว่าเขาสูงเกินไปนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่สนใจนะคะ เรามีแบ่งปันนะคะ ต้นหอมเลยใหญ่ๆนะคะ สายพันธุ์ใหญ่ๆสวยๆนะคะ ต้นหอม อิสราเอลนะคะ อันนี้เป็นหอมอิสราเอลเนาะ ส่วนเมื่อกี้ในกระถางเป็นต้นหอมหัวสีขาวนะคะ สำหรับ พ่อแม่ท่านไหนที่สนใจนะคะ แม่หมูพร้อมแบ่งปันนะคะ ตอนนี้เนาะ ใครที่ชอบต้นหอมสวยๆใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีการ แบ่งขยายไปปลูกใส่ถุงดำชำให้สวยๆ แล้วก็จะไปนำไปขายนะคะ จะชำต้นละสองถุงอย่างนี้นะคะ ให้เขาแตกกอแล้วก็จะนำไปขาย ถุงละ ยี่สิบบาทนะคะ ตามตลาดนัดบ้านเราเนาะ คิดดูนะคะ สองต้นแค่ยี่สิบบาทนะคะ ก็จะชำให้เขาติดแล้วก็แตกกออีกนิดนึงก็จะสามารถขายได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมทุกๆกำลังใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ